สวัสดีค่ะทุกคน นักท่องเที่ยวจีนเขาได้เมนูอาหารไทยถูกใจกันอีกแล้ว เมนูนั้นก็คือผัดผักบุ้งค่ะ อันนี้แอดคิดว่าก็น่าจะมีคำถามเหมือนกับทุกคนนะคะว่านี่มันอาหารจีนไม่ใช่เหรอ แต่คนจีนเขาบอกว่าถึงหน้าตาจะเหมือนกัน แต่ว่ารสชาติไม่เหมือนกันเลยนะ แอดก็เลยไปหาผัดผักบุ้งแบบจีนมา เหมือนเขาจะใส่เครื่องปรุงไม่เข้มข้นเท่าเรา แถมบางสูตรเขายังใส่พริกฮวาเจียวด้วย หรือไอเม็ดกลมๆเล็กๆที่เรามักเห็นอยู่ในหม้อไฟหม่าล่านั่นแหละสำหรับแอดแล้วมันทั้งเผ็ดทั้งฉุนแถมลิ้นชาอีกต่างหาก แต่ก็อร่อยใครอร่อยมันนะเนอะ กลับมาที่ของไทยมั่ง คนจีนเขาบอกว่ารสชาติแบบไทยๆเนี่ยอร่อยมากๆเลย อร่อยจนเอารสชาติแบบไทยไปทำวิดีโอสอนผัดลงในโซเชียลจีนเพียบ แต่ถ้ามาถึงไทยทั้งทีสายคอนเทนต์จีนจะพลาดไปลองกินผัดผักบุ้งลอยฟ้าได้ยังไง กินไปตื่นเต้นไปแถมได้คอนเทนต์ลงโซเชียลด้วย อย่างแคปชั่นนี้เขาก็บอกว่าอาหารไทยไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารอีกต่อไปแล้ว มาดูผัดผักบุ้งลอยฟ้ากันดีกว่า หรืออีกคนก็บอกว่าช็อตเด็ดของคนไทยก็คือผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้งของคนไทยเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆ ผักบุ้งเป็นหนึ่งในผักใบเขียวไม่กี่ชนิดที่คนไทยเอามาใช้ผัดนะ และคลิปผัดผักบุ้งที่เขาเอามาลงเนี่ยแต่ละคลิปก็เป็นผัดผักบุ้งลอยฟ้าซะด้วย แต่ละร้านก็ลีลาเด็ดกันสุดๆ บางร้านลอยข้ามถนนไปอีกฝั่งเลย แต่ถ้าพลาดมันก็จะเขินๆหน่อยอะนะ ยังดีนะที่ผักบุ้งไม่คว่ำใส่หัวมอเตอร์ไซค์ที่ขับผ่านมา แล้วพอคนจีนเขาโพสต์คลิปพวกนี้ไปก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันเพียบ เราก็ไปดูกันว่าเขาจะพูดถึงรสชาติของผัดผักบุ้งหรือว่าลีลาการเสิร์ฟผัดผักบุ้งของคนไทยว่ายังไงบ้าง คนแรกก็บอกว่าฉันก็นึกว่าร้านที่นั่งกินอยู่ฝั่งตรงข้าม สรุปว่าพอรับผัดผักบุ้งเสร็จแล้วก็ต้องเดินกลับมาอยู่ดี เม้นต่อไปคือว่าถ้าจะข้ามถนนในประเทศไทย นอกจากจะต้องระวังรถยนต์แล้วจะต้องระวังอาหารลอยฟ้าด้วยใช่ไหมเนี่ย คนต่อไปก็สงสัยว่าถ้าไปทำหกใส่ผู้คนที่เดินสัญจรไปมาจะเป็นยังไงอะ เม้นต่อไปนะคะ ฉันไปมาแล้ว ผักห้อยอยู่ตามสายไฟทุกที่เลย คนต่อไป ฉันเคยเห็นแบบนี้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ไม่คิดว่าสมัยนี้ยังมีอยู่นะเนี่ย เม้นต่อไปก็บ่นว่าแย่มากเลย คุณกำลังทำสิ่งที่ไม่มีประโยชน์แล้วก็กีดขวางการจราจรนะ คนต่อไปนะคะ ผัดผักบุ้งคงคิดว่าพ่อครัวใจดีจังที่ปล่อยมันไป แต่สุดท้ายก็โดนจับใส่จานกลับมาอีกรอบหนึ่งซะงั้น แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านี่คือการกลับชาติมาเกิด เม้นต่อไป พวกเขาใส่กะปิด้วยใช่ไหมอ่ะ ผัดผักบุ้งลอยฟ้าเมื่อก่อนเนี้ยโด่งดังมากเลยนะ คนต่อไป ตอนที่ผมไปประเทศไทยอ่ะ สิ่งเดียวที่ผมลืมไม่ได้เลยก็คือผัดผักบุ้ง ผมคิดว่ามันอร่อยมากๆเลย ตอนกลับมาผมก็มาหาผัดผักบุ้งตามร้านอาหารไทยหลายๆแห่งในจีนกิน แต่ทุกครั้งที่สั่งก็ได้แค่ผัดผักบุ้งธรรมดาธรรมดามาอ่ะ แล้วก็บ่นต่อว่าอยากกลับไปประเทศไทยอีกเพื่อกินผัดผักบุ้งไฟแดงโดยเฉพาะเลย ตอนขากลับอ่ะก็แวะร้านอาหารร้านหนึ่ง ผัดผักบุ้งไฟแดงอร่อยมาก ไม่รู้ว่าร้านไหนนะ อร่อยทุกร้านเลย คนไม่เคยกินไม่มีวันเข้าใจ แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า ฉันก็ชอบเหมือนกัน เมื่อก่อนตอนไปเกาะสมุยจะสั่งผัดผักบุ้งมากินกับข้าวผัดเสมอเลย สองอย่างเนี้ยรสชาติใกล้เคียงกับที่จีนที่สุดแล้ว นอกจากนี้ฉันก็ชอบต้มยำกุ้งมากเหมือนกันนะ แต่ไม่ค่อยชินกับอาหารไทยอย่างอื่นเท่าไหร่ คนต่อไปก็บอกว่ามันอร่อยจริงๆนะ ผักบุ้งกรอบแล้วก็รสชาติละมุนมาก ซอสก็หวาน ฉันกลับมาทำเองที่บ้านหลายครั้งแล้ว แต่ว่าเฟลอะทำไม่ได้ คนต่อไปก็มาอวดฝีมือผัดผักบุ้งสูตรไทยของตัวเองนะคะ ฉันเคยกินผัดผักบุ้งมาแล้ว ฉันเคยไปประเทศไทยกับเพื่อนซีแล้วก็หลงรักรสชาตินั้นมากๆ ครั้งล่าสุดที่เพื่อนมาหาฉัน ฉันก็ลองลอกเลียนแบบสูตรนั้นให้เพื่อนลองกินดู ฉันบอกเธอว่าจานนี้ฉันตั้งชื่อว่าฝันถึงประเทศไทย เมนต่อไป นี่อาหารจานโปรดของฉันเลยนะ ต้องสั่งทุกครั้งที่ไปประเทศไทยเลย คนต่อไปก็บอกว่า อยู่ๆฉันก็นึกถึงผัดผักบุ้งที่ฉันเคยกินที่สิงคโปร์ เขาเรียกว่ามาเลซิเนอรี่ แล้วมันก็อร่อยมากๆเลยนะ แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่านั่นมันรสชาติไม่เหมือนกัน เม้นต่อไปนะคะ มันอร่อยนะ แต่ว่าให้น้อยไปหน่อย คีบแค่สองสามทีก็หมดจานแล้ว คนต่อไป ฉันคิดว่าสูตรของประเทศไทยไม่อร่อย พวกเขาใส่ผงชูรสแล้วก็น้ำตาลในการปรุงรสเยอะมากๆ และที่นั่นก็มีอาหารทอดเยอะด้วย เม้นต่อไปนะคะ ผักบุ้งของไทยอ่ะมีความนุ่มกว่าผักบุ้งในประเทศเรานะ อันนี้แอดขอสงสัยส่วนตัวหน่อยได้ไหมคะ เกือบทุกคอมเมนต์ของคนจีนอ่ะเขาจะเรียกเจ้าสิ่งนี้ว่า Thailand Water Spinach แปลได้ว่าผักโขบน้ำไทยหรือว่าผักบุ้งไทยกัน ที่ไทยเรียกผักบุ้งจีน ที่จีนเรียกผักบุ้งไทย สรุปจะยังไงกัน งงนะเนี่ย เมนต่อไปก็มาสงสัยว่าอาหารไทยเนี่ยใส่กะปิลงไปผัดด้วย แต่แปลกนะที่ผัดเสร็จแล้วไม่ดำอ่ะ เม้นต่อไปนะคะ ฉันเคยไปเที่ยวเมืองไทยตอนตั้งท้อง ฉันกินอะไรไม่ได้เลย แต่ว่ากินผัดผักบุ้งได้ทุกวัน คนต่อไปก็บอกว่าคนไทยไม่ใช้เกลือ แต่ว่าใช้น้ำปลาแทน แต่ที่จีนน่ะไม่ค่อยใช้น้ำปลากันเลย แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าที่เฉาซานน่ะน้ำปลาเป็นที่นิยมมากนะ แล้วเจ้าของเม้นก็มาตอบกลับว่าก็ใช่ มันเป็นเรื่องปกติในพื้นที่ชายฝั่งทะเล แต่สำหรับชาวจีนทั้งประเทศอ่ะมันไม่ใช่เรื่องปกตินะ แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า ฉันเคยได้ยินมาว่าน้ำปลาน่ะมีมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์โจวแล้ว มีก่อนซีอิ๊วซะอีก แต่ว่ามีแค่ระดับขุนนางเท่านั้นแหละที่มีโอกาสได้กินมัน เม้นต่อไปนะคะ ฉันอยู่ประเทศไทยมาสิบกว่าวันแล้ว กินผัดผักบุ้งทุกวัน อร่อยมากจริงๆ เม้นต่อไปก็มาสงสัยว่า การลอยฟ้าขึ้นไปติดฝุ่นหรือว่าแมลงเล็กๆเนี่ย มันจะทำให้อร่อยมากขึ้นใช่ไหม เม้นต่อไป ผมก็ว่าอยู่ว่าผีเสื้อกลางคืนในจานผัดผักบุ้งของผมอ่ะมันมาจากไหน เม้นต่อไป มันไม่เห็นจำเป็นต้องเสิร์ฟด้วยวิธีการแบบนั้นเลย วิธีที่ถูกต้องก็คือการใส่ใจรสชาติมากกว่า คนต่อไปนะคะ ลอยฟ้าแบบนั้นมันทำให้อาหารอร่อยขึ้นไหม แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า ด้วยวิธีนี้คุณจะสามารถอัพราคาผักจาก สิบห้า หยวนเป็น หนึ่งร้อย หยวนได้ พวกเขาเรียกสิ่งนี้ว่าผักบุ้งลอยฟ้า เม้นต่อไปก็บอกว่า ฉันนึกว่ามีแต่คนจีนซะอีกที่นิยมกินผัดผัก แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า อาหารของ asia ตะวันออกเฉียงใต้อะได้รับอิทธิพลมาจากผู้อพยพชาวจีน เม้นต่อไปก็มาอวยเวอร์ว่า ผักบุ้งที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยกินมาก็คือที่ประเทศไทย ตอนนี้ฉันยังจำรสชาติมันได้อยู่เลย คนต่อไป ฉันไปประเทศไทยแล้วก็สั่งผักบุ้งกินสี่ครั้งในหกวัน แต่ละจานก็มีรสชาติแตกต่างกันไป แต่ก็อร่อยมากเลย คนสุดท้ายก็บอกว่า ความแตกต่างระหว่างผัดผักบุ้งไทยกับที่อื่นก็คือน้ำซอส ทั้งเนื้อสัมผัสของซอสและรสชาติก็แตกต่างจากพริกไทยกับเต้าหู้ยี้ของผัดผักบุ้งสูตรกวางตุ้งอย่างสิ้นเชิง ฉันคิดว่ามันอร่อยสุดๆไปเลยนะ แต่แม่ของฉันบอกว่าสูตรกวางตุ้งอร่อยกว่า เป็นไงกันบ้างคะกับคอมเมนต์ของชาวจีน แทบทุกคนเลยก็บอกว่าสูตรของไทยอร่อยกว่าสูตรที่เขาเคยกินมา ถึงแม้ว่าเมนูนี้ประเทศไทยจะได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอื่นจริง แล้วก็มีขายอีกหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก แต่ว่ารสชาติแบบนี้ต้องมาหากินที่ไทยเท่านั้นนะ ขนาดไปหากินในร้านอาหารไทยในต่างประเทศอะยังไม่ได้รสชาติแบบนี้เลย อันนี้คนจีนเขา confirm ให้เองนะเนี่ย แต่ทุกคนล่ะคะ ชอบกินผัดผักบุ้งกันไหม และถ้าเกิดทำกินเองทำอร่อยหรือเปล่า คอมเมนต์อวดกันให้รู้หน่อยนะคะ ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่ topic หน้า สวัสดีจ้า